สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ การฝึกพูดแบบเดล คาร์เนกี เรียบเรียงโดยหลิวหยงเซิงนะคะ แปลโดยวันวิสาศักดิ์สัมพันธ์กุลค่ะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์วาราพับลิชชิ่งนะคะ ในสังคมสมัยใหม่ค่ะ ทักษะการสื่อสารหรือการพูดคุยในที่สาธารณะเนี่ยนะคะ มันกลายเป็นทักษะพื้นฐานที่มีความสำคัญมากๆไปแล้วล่ะค่ะ เพราะการสื่อสารดีเนี่ยมันคือสื่อกลางที่ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสอธิบายนะคะ ได้แสดงความคิดเห็นให้เพื่อนร่วมงานนะคะ ให้เจ้านายหรือลูกค้าเนี่ยเขาได้รับทราบค่ะ พูดตรงๆนะคะก็คือว่าการสื่อสารเนี่ยหรือการพูดในที่ประชุมชนได้เนี่ยมันคือหนทางสู่ความก้าวหน้าในชีวิตนั่นแหละค่ะแต่ผลสำรวจนะคะพบว่าคนทั่วไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังมีอาการประหม่าหรือตื่นเวทีในเวลาที่ต้องพูดต่อหน้าคนจำนวนมากกว่า สองถึงสาม คนขึ้นไปค่ะ ถ้าเราคือหนึ่งในนั้นนะคะที่กำลังทุกอกทุกใจกับการพูดในที่สาธารณะเนี่ยเนื้อหาในเล่มนี้ค่ะอาจจะช่วยได้เพราะมันอุดมไปด้วยคำแนะนำระดับปรมาจารย์ขั้นเทพอย่างเดล คาร์เนกีนะคะนักพูดแล้วก็นักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกค่ะโดยในเล่มนะคะเดล คาร์เนกีเนี่ยเขาได้แนะนำเทคนิคใหญ่ๆไว้ทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันดังนี้ค่ะ ข้อแรก สิ่งที่เราต้องระวัง สี่ อย่างในเวลาพูดในที่สาธารณะเนี่ยก็คือ หนึ่ง ให้เราก้าวข้ามความกลัวออกไปให้ได้ เตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ การพูดต้องสื่อถึงความเป็นมิตร และสุดท้ายก็คือไม่ใช้ถ้อยคำรุนแรงหรือการโต้เถียงค่ะข้อที่สอง ให้จดจำ ห้า เทคนิคต่อไปนี้เอาไว้ให้ดีเวลาที่จะพูดในที่สาธารณะนะคะ นั่นก็คือจงเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งที่เราพูด จงพูดด้วยความเข้าใจไม่ใช่ท่องจำ ระหว่างการพูดควรมีรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ใช้ภาษากายในการสื่อสารออกไปพร้อมกับคำพูด และสุดท้ายจงใช้ทักษะด้านการใช้ภาษาเช่นการแซวตัวเองนะคะ หรือการตอบกลับอีกฝ่ายอย่างนุ่มนวลแต่แฝงนัยยะสำคัญค่ะ ข้อที่สาม ดึงดูดความสนใจของผู้ฟังให้ได้ภายใน สามสิบ วินาทีแรกค่ะ โดยเลือกหัวข้อที่น่าสนใจ ตรงประเด็น กระชับนะคะ อธิบายให้เห็นภาพชัด ใช้สรรพนามให้รู้สึกว่าใกล้ชิดกับผู้ฟัง และใช้ประโยคตอนจบให้ประทับใจค่ะข้อที่สี่ สร้างพลังให้กับการพูดของเรานะคะ ด้วยการใช้ความจริงใจค่ะ เรียนรู้ที่จะรับฟังนะคะ นึกถึงจิตใจของอีกฝ่าย และก็ชื่นชมคนอื่นอยู่เสมอค่ะ ข้อที่ห้า สร้างการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพด้วย หก เทคนิคต่อไปนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง จำชื่อคนอื่นให้ได้ สอง ทำให้คนอื่นรู้สึกว่านี่เป็นความคิดของเขา สาม มีศิลปะในการวิพากษ์วิจารณ์สี่ ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง ห้า รักษาหน้าผู้อื่น และ หก ค่ะ ใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละสถานการณ์นะคะ นอกเหนือจาก ห้า หมวดใหญ่ๆที่มีรายละเอียดแบบลงลึกแล้วเนี่ยนะคะ ท้ายเล่มค่ะ เขายังมีศิลปะการพูดแบบไม่ได้เตรียมล่วงหน้าเนี่ยเอาไว้ให้เราได้ศึกษาด้วย แล้วก็ยังมีทักษะการเจรจากับคู่เจรจา ห้า แบบค่ะ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยนะคะ ก็จะต้องใช้เทคนิคที่มันต่างกันออกไป ซึ่งในเล่มเขาก็มีบอกเอาไว้แล้วล่ะค่ะ ว่าไปนะคะ การพูดในที่สาธารณะเนี่ยมันก็เหมือนกีฬาชนิดหนึ่งนั่นแหละค่ะ มันมีหลากหลายวิธีนะคะ ที่จะช่วยพัฒนาทักษะของเราได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องหมั่นฝึกฝน รู้จักเลือกใช้ทักษะวิธีการแล้วก็เทคนิคต่างๆ แล้วการสื่อสารของเราเนี่ยมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายก็จะนำมาซึ่งความสุขแล้วก็ความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ